สู้มันกับให้ได้สักไม้ โอ้โห สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ทุ่นลอยพาเที่ยวพามาตกปลาอีกแล้วค่ะ บ่อยครั้งนะคะที่ว่ามาตกปลาร่องสวนตรงเนี้ยแล้ว ปลาใหญ่มันกิน แล้วเบ็ดก็ขาดไปหลายรอบมาก เป็นเพราะว่าฝีมือของเราอ่อนหัดเองนะคะ ทีนี้ ความใฝ่ฝัน ที่อยาก จะทำให้ได้ก็คืองัดสู้มันกับให้ได้สักไม้
ท่านผู้ชมยังพูดไม่จบเลย ท่านผู้ชมยังพูดกับท่านผู้ชมยังไม่จบเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ความใฝ่ฝันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะ กำลังจะบอกว่าความใฝ่ฝันสักครั้งหนึ่งในชีวิต จะต้องงัดมันขึ้นมาให้ได้ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นั่นค่ะ ทำไงอะ พี่โอ้ย ต้องวิ่ง โอ้ย ไม่มีสวิงตักมันอ่ะท่านผู้ชม ออกไปขึ้นยังไงอะ
ท่านผู้ชมคะ กำลังจะเปิดคลิป มันมากินแล้ว โอ้ยไม่มีสวิงตัก โอ้ยท่านผู้ชม ตำปลาอยู่คนเดียวนะคะ โอ้ย หลุดเลย โอ้ย ท่านผู้ชมคะ ไม่มีที่ตักหลุดไปเลย แล้วมันจะมากินอีกไหมเนี่ยท่านผู้ชม ไม่มีที่ตักอ่ะ โอ้ย เสียดายมากเลย กำลังจะบอกท่านผู้ชมว่า สักครั้งหนึ่งจะต้องงัดมันขึ้นมาให้ได้ จะสำเร็จอยู่แล้วเชียว กำลังจะภูมิใจในฝีมือตัวเองอยู่แล้วเชียว โอ้ย มันจะมากินอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวไปลองใหม่ค่ะ โอ้ยคนบ้าปั้มปลาอยู่คนเดียว กำลังเปิดตัวคลิปอยู่เลย มันลากคันเบ็ดลงน้ำไปเลยท่านผู้ชม วันนี้ตั้งใจจะเอาปลาตัวใหญ่ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ไม่รู้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปติดตามดูแล้วกันนะคะ แต่ตัวเมื่อกี้แบบเสียดายมากเลยอะจริงๆนะ เราตั้งใจไปแล้ววันนี้ว่าเราจะ มางัดมันให้ได้อะ แล้วอีกนิดเดียวเองอะ โอ้โห ปลาหมอนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าผิดหวังอย่างแรงเลยนะคะ ตั้งใจแบบมาเอาปลาใหญ่ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ แต่ว่า งัดมันขึ้นมาถึงข้างตลิ่งขนาดนั้นแล้วยังเอามันขึ้นไม่ได้ก็ หมดคำสิเว้าละเด้อ ก็ผิดหวังค่ะ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าครั้งหน้าเนี่ยจะต้อง มาสู้กับมันใหม่นะคะ ยังไงก็ ฝากให้ท่านผู้ชมรอติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ